ตอนนี้มาถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
เดียงสา แต่งกายใส่ผ้าก็เละเด็กๆบอกเลยวันนั้นเธอยังไม่ใช่สเปค เป็นเพียงแค่เด็กอโปโล มองซ้ายมองขวาก็อยู่เหมือนไรโชว์ อยู่โบลนี่ ไอเจ็บไปถึงสวง มองปลายมองไกลก็ยังไม่โทกรัดดวง พุ่มพวงเธออยู่มันเคบอก พอโตเป็นสาวเธอเปลี่ยนจากดำมาเป็นขาวคำโบบาบาวตาลุงเป็นไฟ เปลี่ยนจากขายามันกาสันทำวันไหวยามยิ้มออกไปใครๆก็หลงรัก นุยอรอเป็น พี่บ้ามาแซวมากไม้บาบาวน้ำไหลไหลเห็นน้องเปิ้นไหลเปิดตาเธอเดินชูสัดส่วนอย่างชวนในตาพี่บ่ามันนี่มา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่านะครับ นกก็จะบินมาเนี่ยครับ อยู่ใต้หลังคานี่แหละครับ ทุกวันเลยนะครับ
ไปส่งแต่ก่อนเธออยู่เหมือนจงและจะให้พี่ลงกับเจ้าได้เช่นไร
นี่ครับ
ตอนนี้มองแค่มองไกลและจะมองมุมไหนก็ถูกใจพี่บ่าว
แอบมานอนตรงนี้แหละครับ
บอกเลยว่าสาว สาวถ้าไม่ได้เจ้ามาเป็นแฟน
มันก็มาจุกจิกจุกจิกอะไรกันนี่แหละครับ <laughs> มาหยอกล้อเล่นกันนะครับ เดี๋ยวก็โดดไปตรงนี้ตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับ ครับ อันนี้ มันเริ่มมืดแล้วนะครับเนาะ
เจอเธอวันนั้นเธอยังไรเดียงสา แต่งกายใส่ผ้าก็เละเด็กๆบอกเลยวันนั้นเธอยังไม่ใช่สเปค เป็นเพียงแค่เด็กอโปโล มองซ้ายมองขวาก็อยู่เหมือนไรโชว์ อยู่โบลนี่ ไอเจ็บไปถึงสวง มองปลายมองไกลก็ยังไม่โทกรัดดวง พุ่มพวงเธออยู่มันเคบอก พอโตเป็นสาวเธอ
เราจะ
จากดำมาเป็น
ขยับตัวมากก็ไม่ได้ กลัวนกจะบินหนี <laughs> ต้องค่อยๆหมุนตัวไปนะ ค่อยหมุนนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะกลับไปดูอีก ถ่ายอีกด้านหนึ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้กำลังจะหาทางไปอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเรา ขยับตัวไปเร็วก็นกก็จะ หนีไปเลยนะครับ
สวนอยากอยู่ในตาพี่บามันยีมา นี่ว่านางฟ้าชัด
ก็บินไปบินมาอย่างนี้ครับโดดไปโดดมา <laughs> หยอกล้อกันนะครับเนี่ย <laughs> นี่เข้ามาอีกมุมนึงแล้วครับนี่ ขยับตัวมาอีกมุมหนึ่งตรงนี้ จะดูตัวชัดหน่อยนะครับเป็นสี ขาวแดงนะครับเนาะ
ไอ้เจ็บไปถึงสวง มองไกลมองไกลก็ยังไม่ถูกรัดดวง
ภาพอาจจะบูบวับบูบวับหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
พอโตเป็นสาวเปลี่ยนจากดำมาเป็นขาวทำโบบาบาว
อยากจะให้ดูว่าชีวิตนกตอนกลางคืนมันทำอะไรกันบ้างนะครับ
ยามยิ้มออกไปใครๆก็หลงรัก นุยอรอเป็น
ยืนจนเมื่อยเลยแหละครับเพราะว่ากว่าจะได้ภาพนะครับ เราจะขยับตัวเองมากก็ไม่ได้นะครับเพราะมันอยู่ใกล้อยู่ใต้หลังคานี่เหมือนกันนะครับ
นี่ว่านางฟ้าชัดๆ ถ้าดูแล้วว่าน้องงามแท้แล้วพี่บ่าวจะแวะเอาหัวใจไปส่งแต่ก่อนเธออยู่เหมือนจงและ
ต้องขอขอบคุณ วงพร เอ เค สายน้ำนะครับ
ถูกใจพี่บ่าวคิดถึง
ที่ เอาเพลงของท่านมา เปิด คลิปนี้นะครับ
ถ้าไม่ได้เจ้ามาเป็นแฟน
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
เจอเธอวันนั้นเธอยังไรเดียงสา